สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับห้องหวยเด็ดไร้สาระอีกครั้งหนึ่งเนาะ ก็วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ใกล้หวยออกแล้ว ปังก็มีฝันดีๆเด็ดๆมาเล่าให้ฟัง เป็นเหมือนเช่นเคย ก็แล้วแต่ทุกคนจะพิจารณาความฝันดูว่าชอบตัวเลขของฝันตัวไหนนะคะ ก็ขออนุญาตเจ้าของความฝันทุกท่านด้วยนะคะ ก็ขอเป็นสะพานบุญในการบอกเล่าเรื่องราวส่งต่อความฝันเนาะ ก็จะมีตัวเลขหลากหลาย ถ้าดวงใครดีก็ ก็ถูก ถ้าใครไม่มีดวงซื้อเป็นสิบยี่สิบเลขก็ไม่ถูกนะคะ งวดที่แล้วปังก็ถูก แต่ว่าปังจะเป็นคนที่ว่าชอบฝันวันหวยออก เพราะว่าวันหวยออกเนี่ยส่วนมากคนจะฝันแม่น แต่ถ้าฝันก่อนล่วงหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ย ส่วนมากมันจะไปพวกหวยรายวันอะไรอย่างเงี้ย ฮานอย นิเคอิ มาเลลาวอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าแต่ละคนอะเล่นแทบทุกหวยเลยอะมันก็เลยทำให้ตัวเลขเนี่ยมันเยอะ แล้วปังจะสับสน ปังก็เลยว่าเลือกเล่าใกล้ๆวันออกนะคะ แล้วก็จริงๆมันมีฝันเยอะ ปังก็เอาฝันที่ว่า ฝันแบบเนี้ยเคยออก ฝันแบบเนี้ยชอบออกเนี้ยเอามาเล่าให้ฟัง ไม่งั้นตัวเลขมันจะเยอะแล้วก็จะสับสนนะคะ ก็เริ่มจากฝันแรก ผู้หญิงฝันวันที่ยี่สิบห้า ไอ้ส่วนเรื่องวันฝันนี่ปังไม่ค่อยแน่ใจนะ แต่เขาเล่าวันที่ยี่สิบห้า ฝันว่ามีคนฆ่ากันตายในบ้านแบบหั่นกลางสองท่อน เขาบอกว่าเห็นแวบเดียว หันกลับมาเนี่ยศพหาย เราก็เอาผ้ามาเช็ดเลือด บ้านเลขที่ห้าหกเก้านะคะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ยี่สิบห้า ฝันว่าไปบ้านหลังเก่า ขอซื้อคืน เขาก็ขายให้ บ้านเลขที่เก่านะ สามหกเจ็ด ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ยี่สิบห้า ฝันเห็นย่าที่เสียไปแล้ว แล้วท่านนอนอยู่ในโลงที่มีน้ำ มีเลขหนึ่งสองอยู่ชัดมาก อันนี้ออกหวยลาวไปแล้วเนาะ แล้วก็ตัดทิ้งไป ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ยี่สิบหก ฝันว่าขับรถพ่อแฟนที่เสียไปแล้ว ขับไวมาก ชนไปหมด แล้วก็ขับขึ้นไปที่ชั้นสอง ทะเบียนรถพ่อแฟนนะคะ สองศูนย์สามแปด เขาบอกว่าเรื่องจริงเนี่ยขับรถไม่เป็น ฝันต่อมาผู้หญิงฝันว่า มีผู้หญิงบอกว่า แปดศูนย์นะงวดเนี้ยถูกแล้วทำบุญด้วย เขาพูดอย่างนี้นะคะ ถ้าฝันแนวเนี้ยจะออก ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ยี่สิบหก ฝันเห็นศาลปู่ตาประจำหมู่บ้าน ทาสีใหม่สีขาวสวยงามมาก ด้านในมีรูปพญานาค เลขที่ศาลนะคะ ห้าแปดหนึ่ง ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ยี่สิบหก ฝันว่าผู้หญิงบอกเลขหกหนึ่งแปด เขาชี้ให้จำเลขหกหนึ่งแปดเอาไว้ แคปแล้วแหละ ใช่ไหม โอ้เล่าแบบใกล้ๆหน่อย ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ยี่สิบห้า ฝันเห็นคนตายผู้ชายบอกเลขสี่ห้า คนตายผู้หญิงบอกเลขสองหก อันนี้ อันนี้ฝันกลางวันนะคะ ผู้หญิงฝันวันที่ยี่สิบสาม พระมาบิณฑบาต พอพระหันหลังกลับขึ้นรถเนี่ย เขาบอกว่าเห็นเลขหลังรถพระตัวเบ้อเร่อเลย เลขหกหก ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ยี่สิบห้า ฝันว่าปลวกแทะบ้าน ของรอบบ้านน่ะผุหมดเลย บ้านเลขที่ห้าสิบหก ฝันต่อมาผู้หญิงฝันว่ามีคนบอกให้รีบไปจองลอตเตอรี่ เลขห้าเก้าบอกว่าเลขดัง ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่หก ฝันว่าตัวต่อมาทำรังที่บ้าน บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์หนึ่ง ฝันเนี้ยดี ถ้าต่อมาต่อ เอ่อ เขาจะถือกันว่า ต่อเงินต่อทองค่ะ มาทำรังที่บ้าน บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์หนึ่ง อันนี้ถ้าใครชอบนะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่หก ฝันว่าไปหาซื้อลอตเตอรี่ หนึ่งสาม แม่ค้าบอกว่าหนึ่งสามไม่มี มีแต่สามหนึ่ง เราบอกสามหนึ่งก็เอาค่ะ ฝันต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ห้า ฝันว่าไฟไหม้รถกลัวมากสะดุ้งตื่น ทะเบียนรถ สองหนึ่งห้าศูนย์ ฝันไฟไหม้ก็ส่วนมากก็ออกนะคะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ยี่สิบห้า ฝันว่าล้างก้นตัวเอง ล้างเท่าไหร่อ่ะมีแต่อึออกมา เลอะมือ ล้างกี่ทีก็ไม่เกลี้ยง มีแต่อึออกมา อายุคนฝันห้าสิบเก้า ฝันต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ยี่สิบหก ฝันว่าผู้ชายมากระซิบบอกเลขห้าสี่ วันนี้คนฝันดีเยอะมากเลย แต่ยังไม่ confirm ตัวเลขนะคะ แคปเก็บไว้อ่าน ถ้าชอบฝันไหนก็จัด แคปเด้อ ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ยี่สิบ ฝันเห็นยายคนหนึ่งเขียนเลขให้แปดสี่ ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ยี่สิบสองฝันว่ามีคนโอนเงินเข้าบัญชีให้ เก้าพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ บาท เลขท้ายบัญชี สองเก้าแปดห้า ต่อมาผู้หญิงฝันฝันว่ารถพี่ชายเนี่ยไฟไหม้ ทะเบียน หนึ่งสี่ห้าแปด คนนี้เล่นหวยรายวัน ต่อมาผู้หญิงฝันฝันเห็นรถเพื่อนคันที่ขายไปแล้ว ทะเบียน เจ็ดเก้าสี่สาม เขาขายเพราะว่ารถเนี่ยเกิดอุบัติเหตุนะคะ ต่อมาผู้หญิงฝันฝันเห็นเพื่อนที่เสียไปแล้วมาบอกเลข หกสี่ ต่อมาน่าจะเป็นผู้ชายนะเขาบอกว่าลูกน้องเล่าฝันให้ฟังว่าเขาขี่รถเครื่องเนี่ยไปกรุงเทพ เขาบอกว่าเหาะไปนะ ขี่รถเครื่องเหาะไปทะเบียนรถ ห้าหกสี่หนึ่ง ต่อมาผู้หญิงฝัน ฝันว่าขับรถทะยานขึ้นสูงมาก เขาบอกว่ามากใจหายวาบเลย เพราะว่ากลัวความสูง ทะเบียนรถ เก้าสี่สองหก วันนี้มันจะชนกันที่หกสี่ ต่อมาผู้หญิงฝันว่ามีโลงศพมาอยู่บนรถของเรา ก็บอกว่าเหม็นมาก อันนี้ก็ฝันดี อันนี้นะคะ ทะเบียนรถ หกห้าแปดสี่ โลงศพมาอยู่บนรถเหม็นมากนะ หกห้าแปดสี่ ต่อมาผู้หญิงฝัน วันที่ยี่สิบห้าฝันว่า ผู้ชายตัวใหญ่เป็นเงาดำมาชี้ทะเบียนรถ ทะเบียนรถเขานะ สี่เก้าห้า แล้วก็พูดว่าราชาโชค ชอบหลายฝันเหมือนกัน ฝันดี อันนี้ก็ชอบ อันนี้ก็ชอบ อันนี้รถเหาะ รถพุ่งขึ้นที่สูง เอ่อ รถไฟไหม้ รถไฟไหม้ก็ สี่ห้าแปด จะมาชนกับฝันเนี้ย ที่ว่า เอ่อ เฮ มีโลงศพบนรถเหม็นมาก ห้าแปดสี่ ตรงนี้เขาบอกราชาโชคแต้มจะหายไป ไอ้ถ้ากลับหัวก็เป็น สี่หกห้า สี่หกห้า ก็จะไปชนกับทะเบียนรถคันนี้ที่เหาะได้ ห้าหกสี่ แคปแล้วนะคะ อ้าว อีกแผ่นเดียว ผู้หญิงฝันวันที่ยี่สิบสองฝันว่าซื้อรถคันใหม่ทะเบียนป้ายแดง หนึ่งสี่สี่ศูนย์ ต่อมาผู้หญิงฝันเห็นเลขสีแดงเลขหนึ่งห้า แล้วก็ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ยี่สิบหกฝันว่า สามีที่เสียเอาเงินมาให้ เขาบอกว่าเห็นเลขหกตัวแต่จำได้แค่สามตัวเขาบอกว่าสีแดงชัดมากเลขสามแปดหนึ่ง ต่อมาผู้หญิงฝัน ฝันเห็นรถสีขาวรุ่นเดียวกับแม่น้ำหนึ่ง ทะเบียนป้ายแดงเรียงกันเขาบอกว่าเห็นชัดมากเลขสามแปดหนึ่ง เลขเหมือนกันเลยเนาะ ต่อมาผู้ชายฝันวันที่ยี่สิบห้าฝันว่า ลูกสาวน้าเนี่ยผูกคอตายกำลังจะเอาศพเข้าโลงมองไปที่ฝาโลงเนี่ยเห็นเลขสีแดงชัดมากเลขห้าห้า ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ยี่สิบหกฝันว่าได้ขับรถคันเก่าที่ขายไปหลายปีก่อน ที่น่าแปลกคือป้ายทะเบียนเนี่ย เขาบอกเป็นป้ายแดงแต่จริงๆรถคันนั้นอะทะเบียนป้ายขาวแต่เลขทะเบียนในฝันนะเป็นเลขเดิม กับคันที่ขายไปนะ แต่ว่าเป็นป้ายแดงทะเบียนสี่เก้าสามแปด ฝันต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ยี่สิบหกฝันว่าได้ออกรถป้ายแดง ทะเบียนในฝันเก้าสี่สามนี่ก็เลขชนกันเลย ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ยี่สิบหกฝันว่าจุดธูปตะไคร่เห็นเลขสีแดงหนึ่งสี่ ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ยี่สิบหก ฝันเห็นศาลตายายเห็นเลขลอยขึ้นมาห้าเก้าสี่ โอ้ยฝันดีทุกฝันเลย โอ้ ฝันข้างบน แคปไม่ถึงเนาะ อ้าว แคปเก็บไว้อ่านนะคะตัวเลขมันก็จะใกล้เคียงกันเอ่อ อันนี้ ที่สามีเขาตายแล้วก็เห็นเลขที่ธนบัตร แล้วก็ตรงนี้เห็นทะเบียนรถป้ายแดง สามแปดหนึ่งก็ชนกัน ส่วนคันนี้ทะเบียนรถเหมือนกัน เห็นเป็นป้ายแดงเหมือนกันสี่เก้าสามแปด ก็จะมาชนกับคนนี้ที่ว่า ออกรถใต้ออกรถป้ายแดงทะเบียนเก้าสี่สามถ้ากลับหัวก็จะเป็นหกสี่สาม อ่าสี่สามจะเป็นอายุราชินี แล้วก็อันนี้ เห็นเลขลอยขึ้นมาที่ศาลตายายห้าเก้าสี่ ห้าเก้าสี่จะไปตรงกับพศเกิดพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบสองพัน เออไหม สองพัน สี่ร้อยเก้าสิบห้าใช่ไหมสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า นะถ้าใครชอบก็จัดดูนะคะ มันก็ชอบหลายตัว เดี๋ยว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  ปังชอบเอ่อ ตัวเลขที่มันชนกันเยอะๆจะเป็นสามแปดแปดหนึ่ง แล้วก็ นี่เห็นไหมเห็นฝันอันนี้ไหม อันนี้เขาบอกราชานำโชคสี่เก้าห้า สี่เก้าห้าก็จะไปชนกับ เลขอันนี้ที่ศาล ปู่ตา เออตัวเลขก็จะใกล้ใกล้เคียงกัน เห็นศพอยู่บนรถเหม็นมากก็ตัวเลขเหมือนจะกลับหัวเนาะ อันนี้เป็นห้า ห้าหกสี่ก็ได้อันนี้ใช่ไหมตัวเลขมันก็ คล้ายๆกันเหมือนกันแล้วก็อันนี้ขับรถเหาะก็จะเป็นห้าหกสี่ถ้ากลับหัวก็ห้าเก้าสี่ก็ได้ รถพี่ชายไฟไหม้ ลงศพห้าแปดสี่ห้าแปดสี่ห้าเก้าสี่ อันนี้จะเป็นห้าหกเก้า แล้วก็ตัวเลขแปดหนึ่งก็เยอะนะ แต่ยังไม่ confirm นะคะ อันนี้แปดหนึ่งก็เยอะ เป็นเอ่อห้าสี่ ห้าสี่ห้าเก้าห้าหกไหม ใกล้ๆกันไม่ห่างกันเยอะอันนี้ไม่ใช่ว่าปังเลือกฝันที่ชอบนะปังเลือกฝันที่แบบว่า ฝันประมาณเนี้ยที่ตัวเลขชอบออกอะเอามาเล่า ส่วนคนที่เล่นหวยรายวันแบบ เล่นนี่เคอีเช้านี่เคอีบ่าย ฮานอยสามรอบอะไรปัง ไม่ค่อยคือไม่ได้เอามาเล่านะคะก็คลิปนี้มีฝันเพียงเท่านี้นะคะ อืมจะไม่รับปากทุกคนแล้วว่า จะมาเล่าวันไหนบอกไม่ได้จริงๆ ถ้าว่าง ก็จะเล่าคือส่วนมากเนี่ยปังจะทำงานถึงประมาณ ตีสองพอตีสองเสร็จเนี่ยปังก็จะไปนั่ง ส่งความฝันประมาณสองชั่วโมง ก็ประมาณตีสี่ เอ่อเหมือนเมื่อคืนเนี่ยปังนั่งเขียนตอนตีสามเสร็จตีห้าครึ่ง ตีห้าครึ่งง่วงนอนทำไม่ไหวปังทำไม่ไหวแล้วปังว่าเออเดี๋ยววันนี้บ่ายๆเย็นๆค่อยเล่าแล้วกัน ก็เลยเนี่ยมาเล่าตอนเย็น ก็คืนนี้ทุกคนก็จะได้ดูความฝันกันนะคะชอบเลขไหนก็จัดเลขนั้นนะปังยังไม่ได้ confirm ตัวเลขนะคะ งวดที่แล้วมี เอ่อพี่คนหนึ่งที่ติดตามในในช่อง YouTube ปังนี่แหละทักไลน์มาขอเนาะแต่ไม่รู้ว่าพี่เขาถูกไหมนะที่ปังให้ไปแต่ตัวปังอ่ะมันชอบหกหนึ่งปังไปกว้านลอตเตอรี่มาได้แปดใบมาหกหนึ่งงวดที่แล้วนะ ก็คลิปนี้พอแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ก็หวังว่างวดนี้จะถูกหวยรวยเบอร์นะคะสำหรับใครที่จำเป็นต้องใช้เงินร้อนเงินนะ ก็ซื้ออย่างมีสตินะคะ ก็สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะเผื่อจะได้รางวัลที่หนึ่งเป็นโชคเนาะรางวัลที่สอง สาม สี่ ห้าก็ได้นะคะ วันนี้พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ